โอ้ลงแล้วครับ <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเอียงกระเทเล่เลย ลงเลยครับ รอบนี้ เสียตั้ม เกมครับเกม เสียตั้มขึ้นเองได้ให้3 ขวดเลย ขึ้นเองได้ให้3 ขวด <laughs> ถ้าขึ้นเองได้ให้3 ขวด <laughs> เอาแล้ว ดูสิครับ นี่ขนาดยังไม่มิดนะ นี่ยังไม่มิดนะเนี่ย โอ้เอียงมากเลย ทำไงดันตูดหรือว่า
ไถมา
ลากบ่
ว่าหลวงมานี่เลย ทำมันขับฝาใจพ่อมันเทดินได้ไหม
อ้าว
เปิดไป
รถไถจะลากไม่ให้ลากลากเลย ลากขึ้นมาแล้วค่อยยกดำ
โอ้ย เป็นจีรุ่น
<laughs> อย่างที่บอกแล้วครับ บ่อดินก็โหด ที่เทก็โหด อะไรก็เกิดขึ้นได้ ต่อหน้าต่อตาเลยพ่อใหญ่ตั้ม นี่เป็นเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นเลยมาได้เมียบ้านอ้อ แต่ว่า บ้านเกิดเมืองนอนเขาเป็นคนบ้านโคกเพชร เทศบาลยะวึกชุมพลบุรีครับ มาได้เมียอยู่บ้านอ้อ ตอนนี้ภรรยาของเขาเนี่ยสารวัตรกำนันครับ ใช้ผ่านรถไถครับ เป็นตัวค้ำยันฝาท้ายเอาไว้ เพื่อที่จะ ยกดำแล้วก็ค่อยๆดีดตัวเอง ดูซิจะเป็นผลหรือเปล่า ดูแล้วไม่น่าเป็นผลละครับ โอ้ อยู่แล้วอย่างนี้ ลากลากลาก ลากเอาลากเอา รถลงลง เดี๋ยวลากรถเดี๋ยว อ้าวอ้าว ฝั่งนี้จะเอาบ้างบ่ นึกว่าจะเอากับเขาบ้าง ไปแล้วครับ เดี๋ยวลากเอาลากเอา โซ่สลิงก็มีไม่ยอมใช้ให้เกิดประโยชน์เลยพ่อใหญ่ตั้ม ยังอีกยังอีก <laughs> พอแล้ว <laughs> บอกให้ลากเอาไม่ยอมอีก ติดหนักขนาดนี้ อย่าหวังครับว่าจะขึ้นเองได้ครับ โซ่มาแล้วครับ คูโบต้า L5018 SP สรุปแล้วไม่ได้3 ขวดเด้อ เพราะว่าขึ้นเองไม่ได้
เดี๋ยวโลนึงได้นี่
<laughs> แต่ถ้าติดบ่อยๆก็อาจจะซื้อให้กินอยู่เด้อ โอ้น้ำแอร์หยดใส่หัว <laughs> รถไม่มีแต่ขอลาก มัดใส่หูแหนบครับ
ขอให้อยู่หน้ารถ
เป็นอย่าง
ขอให้อยู่ทางใน
<laughs> งานนี้จบที่รถไถครับ โว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่รถโซ่รถ มาถอย ไม่ได้มัดบ่ เอาคอไว้เฉยบ่
ก็ดึงไว้แน่นอน
<laughs>
เอา
โซ่รถเอาป๋าโอ้ยังครับยัง อยู่ ป๋าชัย ป๋าชัยบอกแค่นี้เอาไม่อยู่หรอก อ้าว
เอาดูจริงๆมั้ง
ออกมาแล้วครับ อ้าวฝั่งนี้ มัดเรียบร้อย ปลอดภัยครับ ปลอดภัยแล้ว โอ้โหเล่นซะ เปื้อนหมดเลย พ่อใหญ่ตั้มบอกงานนี้มันโหดจริงๆ